ครับ วันนี้30ครับมาอยู่ที่วัด พิฤกษ์ทักษิณอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ มีนันทวันนะครับวันนี้ มีนันทวันมาลงงานด่วนครับคันแดงมาก็559วันนี้ นี่มาเจอสาวสวยอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นักล้อนักล้อ
กำลังชวนอยู่
<laughs> ว่าเดี๋ยวขากลับมาจีบครับเดี๋ยวขากลับมาจีบ ตอนนี้เดินไปดู559ก่อนครับ เมื่อคืนตกหนักครับเมื่อคืนฝนตกหนัก <laughs> ครับ นันทวันมาครับวันนี้
รำวงชาวบ้านมาไหม
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อาจจะยกเลิกรำวงชาวบ้าน
แต่ลิเกก็อยู่เนาะลิเกอยู่ข้างใน
เห็นนันฟันมาแทน
ครับ
รำวงหรือเปล่า
นันทวันมาก็เท่ากับรำวงแล้ว ผมกลับบ้านแล้วยังมาใหม่ กลับบ้านแล้วยังมาใหม่
มาดูนันทวันใช่ไหม
ครับมาดูนันทวัน
แล้วมาดูแม่ค้าเล่นโคลนด้วยใช่ไหมครับ
มาดูแม่ค้าผมผอมด้วย
ผมจะนับ
<laughs> ไปดูนั่นมา ไปดูเขาแห่นาคที่บ้านสเกีย อมรินทร์นั่นแหละ
ดูพื้นที่ก่อนครับดูพื้นที่ก่อนจะชม
ก็ ผมก็ จะมาถ่ายประมาณนี้อยู่ข้างนอกนี่แหละ ผมจะ
ไปข้างในสิครับ
ผมจะไม่เดินเข้าไปข้างในครับ
ไม่ได้นะครับเป็นตากล้องต้องเข้าถึงทุกพื้นที่
นี่เห็นเด็กหน่วยนันทวันมาอยู่ข้างนอกแล้วเราก็ไม่ต้องเข้า ถ่ายข้างนอกให้เสร็จเลย ที่ผมไม่เดินไปเพราะว่าดูสภาพดินครับเนี่ยหลังร้านน้องไอดูเลย
เล่นโคลนค่ะมาเล่นโคลน
เล่นโคลนแน่ครับวันนี้559มานะครับวันนี้
อันนี้เขายืมตัวมา
ฮะ
เขายืมตัว
กี่ใจมั้ง
30ดิ บอกว่า30
ทำไมร้านอยู่ในหลุมเลย
คนตรงมาก็ต้องมี เดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวไม่
อันนี้ครับ การติดตั้งวันนี้ก็รู้สึกจะทุลักทุเลแหละครับเพราะว่าสภาพดินดูสภาพดินนะครับ วันนี้ลงจอได้18ลงจอใหญ่ไม่ได้ครับ เมื่อคืนพี่ทิ้งเก้าอี้ไว้ตรงนี้เลย <laughs> เมื่อคืนพี่ทิ้งเก้าอี้ไว้ตรงนี้
ไปค้น
ติดอยู่ อมรินทร์ อมรินทร์ไม่มีแม่ค้าเลย ครับ
มีอะไรบ้าง
ไม่มีมีรถแห่ แต่ก็คนเยอะอยู่
มันชนกันเนาะ
พี่ก็ไปถ่ายก็ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
จะไปถ่ายโคกไซไหมล่ะ
โอ้สงสัยพักแล้วเหนื่อยแล้ว 3-4 วันยังไม่ได้นอนเลย
ไม่ไปบอก
ยังไม่ได้พักแล้ว
ไอ้รถแห่5 คันนะครับ
โคกไซนู่นนะ
ไม่โคกไซไอ้สังขะเราอ่ะ
อ๋อ อ๋อบ้านสกาดใช่ไหม
ใช่ใช่เลยสกาดไปหน่อยหนึ่ง
วันที่1 ถึง 5เดี๋ยว
หนึ่งพรุ่งนี้เขาแห่บังแห่รำบังไฟแต่พรุ่งนี้ก็แห่ วันที่2ก็แห่ รา
วันนี้จะไม่เดินไปถ่ายข้างในนะครับ เดี๋ยวรองเท้าหลุด ให้รู้ว่า559ให้รู้ว่า559มาก็พอ <laughs> นี่ตู้เบสก็เรียบร้อยแล้วครับ กำลังขึ้นเสียงกลางอยู่ครับ ฝั่งโน้นขึ้นได้3แล้ว ฝั่งนี้กำลังเตรียมจะขึ้น วันนี้ลงจอ18นะครับวันนี้ ที่แคบเละด้วยเละด้วย แต่ยังมีที่ดิ้นอยู่ครับข้างหน้า ดิ้นได้อยู่ ขาแดนขาดิ้นมาเลยครับเนี่ย เอาให้แห้งไปเลย <laughs> ไม่ใช่เอาให้เละนะเอาให้แห้ง แห้งแน่นอนแห้งแน่นอนแต่ก็ไม่ถึงขั้นเละนะครับไม่ถึงขั้นเละ เพราะดินตรงนี้มันแน่นอยู่ดูสภาพดินครับแน่นอยู่ รถเข้าได้รถเข้าได้นี่แสดงว่าไม่เละ รถโจรบานให้ใช่นะมันเละดิ มาได้มาได้
ไงลองเดินท้ายเก่ง
วิเจี๊ยบตัวเฮ้ยอ่ะนี่
ว่าพระไอ้ปีเดิมลองมือมุ่งมัดเลย
มันเรื่องเฮียนโมยอดเองเนี่ย
ตัวท้ายลองมาท้ายเกินนี่พอดยอยอยู่นี่จบซิ
วันนี้ รู้สึกจะเป็นงานด่วนนะครับ พื้นที่ก็ไม่เละเท่าไหร่ครับมาได้มาได้ ไม่เละครับตกหนัก ไม่เป็นเพราะว่าเพิ่งตกใหม่ยกเว้นแต่มันจะซ้ำอีก
ลองมาเต้โคตร โคตรลองมาเลยเลยมันกลับ
ได้แต่เองเฉย ไอ้เอาไอ้ดำอยู่ไหมเองถ้าไปปลาตื่นนะ เนี่ยกมวยกี่มันได้กี่ลุงมนกี่เมียนกมมทำไมไอ้กี่ ไอ้อ้อยอักราลพงเลยผม มันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ทายจะด้วยไม่ทายจะเลยโคตรตามล็อกโคตรเลย
อันนี้เป็นขุมพลังของ 559 ครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้รวมหน่วยนะครับ วันที่โพสีรวมหน่วย โอ้เสียงสุดยอดครับ รอเสียงกลางขึ้นครับ ทีมงานนี้ก็ทำงานไวอยู่แล้ว แป๊บเดียวเสร็จครับไม่ถึง6 โมงเสร็จ มนอยู่ไหมบ้านเอาเกลือแดงมือกลองโอย ยิงตังลายมวยเลยกินมือมวยอ้อยมืออ้อยเลยบารับปะ <laughs> ยังไรจะมือกระตรึมอยู่เนาะใบชั่วโมง สายก็ดึงมาเรียบร้อยแล้วครับสาย คงไม่นานเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จ 559 นะครับวันนี้ลงที่อังกันเสกแอร์ ตำบลตะอองครับตรงนี้ ไปข้างหลังก็โคกปราสาทก็จะเป็นเทนมีครับจะเป็นเทนมี เมื่อคืนมีมวยครับตกหนักครับวันนี้มีหนังกะลิเกนะครับวันนี้ เมาเองมันเคยนันทวันดิ
ว่าอะไรก็ว่าไอ้ชื่อโนมตราไอ้สูรถโนมมันเนี่ยคือไอ้
<laughs>
ขึ้นเมื่อไอ้คนไหนเคยขึ้นตั้ง
มาชนะเตะสุมาเจ้า
ไอ้ทำโหซะว่าไอ้ตึกขึ้นเนี่ยอะไร
นี่ไอ้ดาตาวันนี้วิโต้เรื่องไงนี่
ไม่ทารุไอ้เนี่ย
<laughs> แถวสีโคแถวจอมเปรี้ยเรื่องง่ายเนาะ ตรกี้บอลขโมยบอลนันทวันตัวเริ่มนี่กิมยอมเด้อขโมยมันเงือบนะ ดัดมันแช่ที่ <laughs> ครับให้ชมประมาณนี้ก่อนครับคลิปนี้ มาถึงแล้วครับบ้านอังกันเสกเอนะครับ สวัสดีครับ